กระบวนการยุติธรรมสามานย์ คนจนออกหมายจับง่าย ทหารตำรวจผู้ใหญ่ แค่ออกหมายเรียกยังแสนยาก โดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร ปัจจุบันความเชื่อถือเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมอาญาไทยในทุกขั้นตอน อยู่ในภาวะวิกฤตอย่างร้ายแรงยิ่ง คำว่าบุคคลย่อมเสมอกันโดยกฎหมาย ตามที่รัฐธรรมนูญทุกฉบับบัญญัติไว้ นับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตยเป็นต้นมาประชาชนส่วนใหญ่อ่านหรือได้ยินได้ฟังแล้วรู้สึกสมเพชและขำไปตามๆกัน ปัญหาความอยุติธรรมทางอาญา บุคคลแต่ละสถานะได้รับการปฏิบัติแตกต่างกันในแต่ละขั้นตอนนั้น เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมานานก็จริง แต่ไม่มีใครจินตนาการหรือนึกถึงได้ขนาดว่า จำเลยผู้ที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แปด ปี ในคดีอาญาร้ายแรงคือทุจริตต่อหน้าที่ราชการ ไม่ต้องถูกคุมขังไว้ในเรือนจำของกรมราชทัณฑ์แม้แต่วันเดียว จนพ้นโทษจะเกิดขึ้นได้ ซ้ำยังมีนักการเมืองและข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายระดับ แต่งเครื่องแบบสัญลักษณ์แห่งอำนาจรัฐ คอยยืนโค้งคำนับตามรายทางที่นักโทษเด็ดขาดคนนี้นั่งรถ หรือเดินผ่านไปทุกที่ ปรากฏการณ์กระบวนการยุติธรรมที่วิปริตเช่นนี้น่าจะมีไทยเป็นประเทศเดียวในโลก ทำให้ผู้คนที่รักความยุติธรรม และรวมทั้งฝรั่งมังค่า ต่างอ้าปากค้างไปตามๆกัน นอกจากปัญหาเจ้าพนักงานของรัฐหลายระดับจะทำผิดกฎหมายร้ายแรง ช่วยนักโทษให้แหกหัก เรือนจำของกรมราชทัณฑ์ยามค่ำคืน ไปนอนกระดิกเท้าอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ให้แพทย์มียศน้อยใหญ่ บีบนวดจนเข้าเงื่อนไขได้รับการพักโทษกลับบ้าน สามารถเดินทางไปตรวจงานหรือพบปะเพื่อนฝูงที่ไหนก็ได้ตามใจ ส่งผลทำให้คนส่วนใหญ่สุดแค้นใจ และไม่อยากเคารพกฎหมายบ้านเมืองกันอีกต่อไปแล้ว การสอบสวนคดีอาญาสำคัญเกี่ยวกับแก๊งเว็บพนัน ที่พบหลักฐานการกระทำผิดของตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับนับสิบคน ก็เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ประชาชนได้ยินได้ฟังแล้วแสนเบื่อหน่ายตำรวจผู้รับผิดชอบสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานได้ กำลังจะออกหมายเรียกนายพลตำรวจบางคนเป็นผู้ต้องหา แต่เมื่อต้องส่งไปให้ปปช.พิจารณาตามกฎหมาย กลับกลายเป็นว่าจะรับไว้ดำเนินการเอง ตามขั้นตอนต่างๆที่แสนยอกย้อน ภายในระยะเวลาไม่เกินสามปี และผลจะเป็นอย่างไรไม่มีใครคาดหมายได้ถ้าหากในที่สุดปปช.ชี้มูลความผิดส่งให้อัยการสั่งฟ้องต่อศาลกระบวนการต่อสู้คดีทั้งศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาก็น่าจะใช้เวลารวมไม่ต่ำกว่าห้าปีหมายความว่าคดีอาญาเกี่ยวกับการกระทำผิดของตำรวจผู้ใหญ่หลายระดับเกี่ยวกับการกระทำผิดเป็นเจ้ามือการพนันในเรื่องนี้จะต้องใช้เวลาทั้งชั้นสอบสวนอัยการและการพิจารณาของศาลรวมประมาณแปดปีนอกจากนั้นยังมีคดีอาญาร้ายแรงอีกมากมายที่ตำรวจผู้ใหญ่กระทำผิดแล้วต้องใช้เวลาแสนนานในการสอบสวนรวมทั้งการสั่งฟ้องคดีของอัยการและการวินิจฉัยลงโทษของศาลเช่นคดีบอสที่แก๊งพลตำรวจเอกร่วมกันเปลี่ยนหลักฐานความเร็วจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดสองสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อให้ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดไว้ในเขตเมืองถือว่าไม่ได้ขับรถประมาทการกระทำผิดเริ่มต้นโดยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแก๊งพลตำรวจเอกกลุ่มหนึ่งรับงานแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาผ่านมากว่า แปด ปีแต่คณะกรรมการปปช.เพิ่งชี้มูลว่ามีพลตำรวจเอกและพลตำรวจตรีสองคนร่วมกันกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซ้ำยังมีการกันพลตำรวจโทผู้ร่วมกระทำผิดคนหนึ่งเป็นพยานโดยไม่มีความจำเป็นเพราะคดีมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วและขณะนี้การดำเนินคดีอัยการแค่เพิ่งมีคำสั่งฟ้องต่อศาลซึ่งไม่ทราบว่าจะต้องใช้เวลาสืบพยานกันอีกนานเท่าใดนอกจากนั้นตำรวจผู้ใหญ่ผู้ร่วมกระทำผิดอาญาร้ายแรงส่วนใหญ่ไม่ได้ยินว่าเคยมีใครถูกออกหมายจับและมีการจับและควบคุมตัวกันเหมือนประชาชนทั่วไปแต่อย่างใดกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของไทยในปัจจุบันตำรวจออกหมายเรียกคนจนเป็นผู้ต้องหากันแสนง่ายไม่ว่าจะเป็นการกล่าวหาที่มีพยานหลักฐานหรือเป็นการยัดข้อหากันมั่วๆก็ตามใครไม่มาตามหมายเรียกสองครั้งไม่ว่าจะได้รับหมายแล้วหรือไม่ตำรวจก็จะใช้เป็นเหตุอ้างว่าน่าเชื่อมีพฤติการหลบหนีเสนอศาลออกหมายจับกันทันทีถ้าข้อกล่าวหามีโทษจำคุกเกินสามปีก็สามารถเสนอศาลออกหมายจับได้โดยไม่ต้องออกหมายเรียกให้เสียเวลาเช่นในคดีความผิดต่อความมั่นคงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ของนางสาวตะวันถูกกล่าวหาว่ากระทำด้วยประการใดๆให้เกิดความปั่นป่วนถึงขนาดที่จะก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรมีโทษจำคุกสูงถึงเจ็ดปีหรือคดีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โพสต์โน่นโพสต์นี่กันเล่นๆมีโทษจำคุกถึงห้าปี ผู้ถูกกล่าวหามายืนรอหน้าโรงพักหรือแม้แต่นั่งนอนรออยู่หน้าศาลหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจก็ไม่ยอมรับเช่นคดีการจับนายชัยพลวิภาถูกกล่าวหาว่ามีพิรุธน่าเชื่อว่าเป็นผู้ฆ่าเด็กหญิงชมพู่ตำรวจไทยมุ่งเน้นแต่ขอศาลออกหมายจับเพื่อให้ได้ใช้กำลังจับและควบคุมตัวบุคคลนั้นตามหมายไม่ว่าจะเป็นวันเวลาหรือสถานที่ใดเพื่อให้เป็นข่าวและทำให้ได้รับความอับอายรวมทั้งมั่วใช้เป็นเหตุคัดค้านในการขอประกันตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับต่อศาลกระบวนการยุติธรรมอาญาที่สามานย์ของไทยในปัจจุบันจึงเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายและไร้คำอธิบายในการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามตัวบทกฎหมายและแตกต่างกันตามชั้นยศและชนชั้นในทุกขั้นตอนโดยที่สุจริตชนส่วนใหญ่ไม่สามารถยึดตัวบทกฎหมายเป็นหลักในการรักษาปกป้องสิทธิเสรีภาพของตนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติรับรองเอาไว้ได้สืบจากข่าวรายงาน